มาแล้ว
สวัสดีครับ มากันแล้วใช่ไหมฮะ เอาละครับก็ต้องขอบคุณนะครับ หลายท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ เสื้อหนุ่มคงกระพัน official นะครับ แบบนี้ แล้วก็ด้านหลังนะครับ มียันตีนิสิงเหแบบนี้ <laughs> แล้วก็ที่ Exclusive มากๆนะครับ
มีไลฟ์สดแล้ว
ก็จะเป็น นี่เลย 400,000 sub นะครับ นี่ฮะ ให้ดูใกล้ๆ นี่ฮะ แท็กตรงนี้ นะฮะ นี่ ตรงนี้นะครับ 400,000 subscribe นะครับ ซึ่งนะครับก็ถือเป็น นะฮะร่วมฉลองกัน นะครับ ก็จริงๆแฟนๆถามว่าทำไมไม่แจก <laughs> จริงๆแล้วเราก็ทำแค่100ตัวนะครับ เพื่อเป็นที่ระลึก ถามว่าทำไมไม่แจกจริงๆเราขายก็ไม่ได้กำไรเยอะนะฮะก็100ตัวเนี่ย มัน <laughs> ได้เงินไม่กี่พันบาทหรอก แต่ว่าจริงๆแล้วเราอยากให้มันดูมีคุณค่านะครับทำแจกก็ได้แต่ว่าก็จริงๆตัวพี่หนุ่ม ช่องหนุ่มคงกระพัน official นะครับ ก็เป็นช่องเล็กๆ ก็บอกตรงว่าตอนนี้เราก็ไม่ได้มีรายได้เยอะนะ เรามีรายได้จากทาง YouTube เนี่ยเป็นแสนก็จริง แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้พอค่าใช้จ่ายหรอกนะครับ เราก็ตั้งใจทำแล้วก็อยากให้ของเนี้ยมันก็เป็นพรีเมียมนะฮะสำหรับแฟนคลับจริงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแจกของรางวัลนะฮะสำหรับ แฟนคลับที่เรียกว่า ช่วยอุดหนุนเสื้อนะครับ แล้วเดี๋ยวช่องเราโตขึ้นเมื่อไหร่นะครับ มีรายได้เยอะๆ มีรายได้จาก YouTube เยอะๆนะครับ ทำแจกแน่นอนสบายมากนะครับ เอาสัก1,000ตัว นะฮะ500ตัวกันไปเลยนะครับ แล้วก็ วันนี้นะฮะสำหรับผู้ที่นะครับ ช่วยอุดหนุนเสื้อมานะครับก็มีรายชื่ออยู่ในนี้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่หนุ่มจะจับรางวัลแจกนะครับก็จะมีนี่ฮะหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนรุ่นบารมี100 ปีนะครับเป็นครั้งแรกที่หลวงพ่อพัฒน์ปลุกเสกนะฮะ เหรียญที่เป็นครุฑกับท้าวเวสสุวรรณนะครับอยู่ในเหรียญเดียวกัน นะครับใช่ไหมท้าวเวสสุวรรณเนาะ
ใช่ฮะใช่
ใช่ครับผม ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพที่โอ้โหมีบารมีมากนะครับมั่งคั่งมากเป็นหัวหน้าแห่งผีปีศาจและก็ยักษ์ทั้งปวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ไม่ดีนะครับสัมภเวสีนะครับเชื่อกันว่าสิ่งของไม่ดีเนี่ยโอ้โหเจอท้าวเวสสุวรรณเข้าไปก็กระเจิงเลยนะฮะส่วนครุฑก็เป็นเทพที่มีฤทธิ์มากๆนะครับก็เป็นเทพที่เรียกว่า เน้นในทางอำนาจบารมีต่างๆนะครับค้าขายนะครับทุกอย่างเลยท้าวเวสสุวรรณก็เป็นเทพที่มั่งคั่งที่สุดละในสวรรค์นะครับชั้นแรกของเราเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โหสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีของรางวัลแจกให้ด้วยนะครับเพิ่มเติมที่บอกไว้เนี่ยมีแค่เหรียญนะครับรุ่นบารมี100
ปรับแล้ว
ปีหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ5 รางวัลนะครับนี่แบบนี้นะยังไม่พอ นะครับนี่เอาเหรียญนะฮะจากวัดหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกมาให้ด้วยนะฮะอีก5 รางวัลเอา นะครับเท่านั้นไม่พอ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับ นะฮะ นี่ฮะพยัญครับ จากหลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับโอ้โหนี่ก็สุดยอด <laughs> ปรมาจารย์เทพแห่งครุฑอีกหนึ่งท่านเหมือนกันนะครับหลวงพ่อเสงเนี่ยชื่อดังมากนะครับเป็นพระอาจารย์นะครับซึ่ง เป็นพระเกจินะครับอยู่ที่วัดบางนานะครับอยู่ในกรุงเทพมหานครนี้เองนะครับท่านก็โด่งดังมากเรื่องของการสร้างครุฑนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลของท่านที่ดังมากๆเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือมีหมูนะฮะครุฑนะครับอันนี้เป็นพยัญของท่านนะครับเอาไว้นะฮะใครค้าขายนะครับค้าขายทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรก็ติดไว้ที่บริษัทเอาไปใส่กรอบนะครับสวยๆเลยนี่ผมเอามาจากวัดเลยนะครับ เฉียบนะครับแน่นอน
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ
เอาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับใครที่ดูไลฟ์อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนี่ ยันตรีนิสิงเห นะครับเป็น สุดยอดแห่งยันนะครับเป็นเรียกว่าเป็นประธานของยันทั้งปวงนะครับนี่ก็เรียกว่าพุทธคุณรอบด้านนะครับ ใส่ไปนี่ก็โอ้โหหนุ่มคงกระพันของจริงเลยนะครับ หนุ่มคงกระพัน official นะครับพร้อมยันตรีนิสิงเหก็เป็นเสื้อที่ ผมใส่ถ่ายรายการนะครับแล้วก็อัดรายการตลอดนะครับนี่ฮะ ของจริงไม่ได้สวยเท่านี้นะว่าของจริงเป็นตัว demo ที่ผมเอาไปปริ้นเอาไปทำเองแต่เนี่ยได้รับการสกรีนอย่างดีนะครับจากโรงงานเพราะนั้นเนี่ยใส่ได้ทนทานของผมเองเนี่ยที่ใส่อยู่เนี่ยทำแค่3ตัวนะครับก็ปริ้นเองพิมพ์เองนะครับก็ ลอกหมดละจางหมดละนะฮะแต่อันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น original เลยนะครับแล้วเป็นรุ่นที่เรียกว่านี่ฮะ
แจกแล้วครับ
หายากนะอีกหน่อยราคาขึ้นอีกหน่อยราคาขึ้นเป็น สมเด็จวัดระฆังไม่แน่นะนี่หายากนะฮะนี่ฮะ 400,000 Subscribe นะครับเป็นการฉลองครั้งแรกของช่องหนุ่มคงกระพัน official เดี๋ยวอีกทีก็ล้านแล้วอีกทีก็ล้าน sub นะครับตอนนี้ 500,000 กว่าแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็ช่วยกันละช่วยกันกดไลค์ช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันกด subscribe นะครับทำให้เรามี ผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นนะครับนี้ 400,000 sub นะครับนี่มีแท็กติดตรงนี้นะครับแล้วก็มีตรงนี้นะโอ้โหนี่ต้องเก็บเลยนะเนี่ยเสื้อเนี่ยเป็นรุ่นพิเศษจริงๆเดี๋ยวอีกหน่อยล้าน sub เนี่ยจะทำแบบเอาให้เฉียบกว่านี้อีกนะครับ เอาละ จับรางวัลละไม่พูดเยอะเจ็บคอรางวัลแรกนะครับเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับบารมี100 ปีนะครับอันนี้นะครับใครจะได้ไปนะครับนี่ฮะควรฮะมี100ท่านอยู่ในนี้นะ
97ครับ
97นะเลข3ท่านนะ
0 9 0 9 แล้วก็9จะไว้จับแจกในโอกาสหน้า หมายเลข0หมายเลข9และเลข99
จะไว้จับในคราวหน้า
ไว้แจกไว้แจก
ไว้แจกในโอกาสหน้า
อ๋อโอเคครับ อันนี้คือ97
97 คน
97 คนนะครับ เอาละ97 คน 09 09 และหมายเลข 99 เป็นลำดับที่สั่งเสื้อเรามานะฮะก็คือลำดับที่ 1 เลยเอ้ยหรือหมายเลข 0
หมายเลข0ที่เก็บไว้ 0 หมายเลข
อันนี้เก็บไว้
อ๋อ
9หมายเลข99
โอเคเข้าใจละ
ไม่ได้จำหน่ายเอาไว้แจก
เราจะนำนะฮะเราจะนำนะฮะหมายเลขนะฮะก็คือ 0 9 และ 99 เดี๋ยวเราจะแจกคราวหน้า แจกอะไรฮะ
แจก
ก็แจกเสื้อ
เสื้อเนี่ยแหละ
แจกเสื้อเนี่ยเลยนะ
เสื้อที่ไม่มีขาย0
โอเค
เราไม่ได้ขาย0ไม่ได้ขาย09เราไม่ได้ขาย99
โอเคครับหมายเลขนะฮะหมายเลขที่เสื้อตรงนี้นะหมายเลขที่เสื้อตรงนี้
เอาไว้แจกซับเลย
นี่ฮะหมายเลขตรงนี้นะครับหมายเลขตรงนี้คือ100ตัวเนี่ยเราจะมีหมายเลขทุกตัวหมายเลข0หมายเลข9และหมายเลข99เนี่ย
ข้างหลังข้างหลัง
เราไม่ได้ขายเราเก็บไว้เพื่อที่จะแจกให้กับผู้โชคดีเพราะฉะนั้นเนี่ยในเนี้ยก็เลยมีแค่97หมายเลขนะครับ เอาละเข้าใจด้วยกันนะฮะนี่ฮะหมายเลขแรกมาแล้ว ชื่อนะครับประกาศเลย
ชื่ออะไรครับ
ตอนนั้น ชื่อนะครับเดี๋ยวขออ่านก่อน นี่ครับ ว่าที่ร้อยตรีกิตตินันเกตทับทิมครับผมเย้ นี่ต้อง ยอดครับผมสุดยอดนะครับ นะ รับไปแล้วนะครับหนึ่งรางวัลนะครับโหนี่ประกาศชื่อชัดเจนนะไม่ผิด
เย้ พร้อมพร้อมพร้อมเหรียญด้วยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเค
หมายเลขต่อมานะครับ ท่านต่อมานะครับคุณสายันหอมนวลครับผม
เอ้
เย
ย
หมาย้เลขอะไรบอกไว้หน่อยครับ
หมายเลขอะไรฮะ
หมายเลข 15 ไซส์
หมายเลข15 อ๋อ
L
ไซส์ L
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับเก็บไว้เลยนะครับ 400,000 sub เดี๋ยวเราถึง1 ล้าน sub เมื่อไหร่นะฮะ เราจะแจกกันอีกรอบนึงนะครับแต่นี่ถือเป็นโอ้ย แฟนคลับตัวจริงเลยนะครับแฟนคลับตัวจริงเลยที่มีโอ้โหนี่ โอ้มีแท็กอะเท่มากเลยอะ สุดยอด เอาละครับ ต่อมาฮะ จับแล้วจับแล้ว เป็นหมายเลขนะฮะหมายเลขครับผม59บุตรสกลพรประเสริฐ ใส่ไซส์ L ไซส์เดียวพี่หนุ่มเลยนะครับนี่ครับรับไปเลย
อ่า
ขอให้เฮงๆรวยๆนะจ๊ะ
อืม กี่รางวัลนะ
ท่านที่สี่
อันที่สี่ฮะท่านที่สี่
ท่านที่ 4 นะครับ คุณมสารัตน์สิงห์อัครโภคินโอ้โห85ครับผม
อ๋อ
85ครับรับไปเลยนี่5ท่านแรกขอเป็นหลวงพ่อพัดก่อนนะฮะ
อืม
เหรียญคู่บารมี100 ปีนะครับ โอ้ยหนาว ปรับแอร์นิดนึงนะฮะ เย็น นะครับฝนตกด้วยนะครับ ที่ออฟฟิศเรานะครับฝนตกด้วย เป็นไงบ้างครับที่บ้านตกกันไหมนะ คุณเอกลักษณ์กลำเอม24ครับผม
เอ้
เย้
ย
นี่ฮะ รับไปเลยนะครับคุณเอกลักษณ์ครับผม
มา
ขอบคุณมากเลยครับผมนี่ฮะ นี่
อันนี้คือหลวงพ่อพัดหมดแล้ว
นอกจาก ของอันนี้ครับ ทุกตัวเราจะมีเสื้อแล้วก็รูปพร้อมลายเซ็นส่งให้ด้วยนะครับ
ครับผม เสื้อนะฮะของรางวัลที่เรามอบส่งไปให้นะครับก็จะมีรูปถ่ายพร้อมลายเซ็นของพี่หนุ่มติดไปด้วยนะครับก็มอบให้ด้วยความ เรียกว่าด้วยความขอบคุณจริงๆนะครับที่ติดตามชมช่องของเรามาตลอดนะครับ ก็ดีใจครับนะฮะวันนี้ เรานะฮะได้เป็นครอบครัวเดียวกันละนะครับหนุ่มคงกระพัน official ก็โหทำคลิปทุกวันนะครับเหนื่อยมากนะครับบอกเลยว่าถ้าไม่มีเวลาเลยนี่ก็นั่งตัดนั่งโอ้โหทำปกอะไรกันนะทั้งวัน นะครับเอาละครับ ไหนนี่ต้องออกไปถ่ายอีก หนักจริงนะครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้ไปถึงนู่นเลยชุมพรนะครับพี่หนุ่มก็ต้องเดินทางไปนะครับเพราะว่า เรา ก็ต้องไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ทันหลวงพ่อสงฆ์เลย นะหลวงพ่อสงฆ์จันทสโลนะฮะ เกจิเทพเจ้าแห่งเมืองชุมพรนะครับโอ้โหเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นะครับเรื่องราวนี่โหสุดยอดเลยเมื่อเช้าได้คุยกับคุณตาคุณลุง นะครับคุณลุงเนี่ยบวชอยู่กับหลวงพ่อสงฆ์เลยเป็นลูกศิษย์แล้วก็โอ้โหเล่าเรื่องราวแต่ละเรื่องนี่มหัศจรรย์ นะครับหลวงพ่อสงฆ์เนี่ยก็เป็นพระนักวิปัสสนาท่านหนึ่งนะที่โหมีญาณนะเห็นข้างหน้า นะครับโห สุดยอด นะครับ ก็ถึงกับ อยากจะไปเองเลย <laughs> พี่หนุ่มต้อง ขับรถไปนะ6 ชั่วโมงนะขับเองนะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเอาละต่อไป นี่นะครับ
ต่อไปของรางวัลเป็นอะไรครับ
ของรางวัลก็เป็นหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกนะฮะหลวงพ่อเหลือนี่เป็นสุดยอดต้นตำนานประหลัดขิกของเมืองไทยเลยนะครับหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกเนี่ย ว่ากันว่านะครับในประเทศไทยเนี่ยประหลัดขิกเนี่ยก็จะโด่งดังมากๆเลย2ท่านนะครับนั่นก็คือหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกกับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะถ้าหลายคนรู้จักกันนะครับตำนานแบบโอ้โหประหลัดขิกว่ายทวนน้ำ <laughs> หลวงพ่อเหลือนะฮะหลวงพ่อเหลือเนี่ยก็ เป็นพระเกจินะครับอยู่ในรุ่นก่อนนู้นนะครับท่านก็มีวัตถุมงคลแล้วก็ มีชื่อเสียงโด่งดังจริงๆท่านก็มีวัตถุมงคลหลากหลายมากมายนะแต่ที่ดังที่สุดก็เป็นปลัดขิก นะครับอยู่ฉะเชิงเทรา8 ริ้วนี่เองนะครับวัดสาวชะโงกนะครับเอาละก็ได้รับนะครับ
80เท่าไหร่นะ
พระนะฮะวัตถุมงคลที่เรียกว่า ผงพุทธคุณของหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นย้อนยุคแหละก็สร้างที่วัดนะครับนะฮะ แท้แน่นอนเพราะว่ารับมาจากวัดเลยนะครับเจ้าวาดมอบมานะครับ พุทธคุณนะครับก็เหมือนกันนะครับแต่ก็เป็นพระใหม่พระย้อนยุคนะครับเราจะหาแบบรุ่นที่ทันหลวงพ่อก็โอ้โห หลักแสนหลักล้านท่านผู้ชมนะครับนี่แหละนะครับก็มีพุทธคุณที่ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาที่เขาปลุกเสกวัตถุมงคลเหล่านี้ก็จะเชิญเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับแล้วก็จะอัญเชิญนะครับดวงจิตของหลวงพ่อเหลือมาด้วยนะฮะผู้โชคดีท่านแรกนะครับหมายเลข80คุณสุธาวุฒิมีธรรมครับผม
เย้
ติ้งนะครับต่อไป มีอยู่100เนี่ยจับง่ายเที่ยวก่อนโอ้โหเป็นพัน <laughs> จับกันโอ้โหเมื่อยมือเลย นะ โอ้โห คุณพิทักษ์ครับหมายเลข8มูลอุดครับผมนี่ฮะคุณพิทักษ์มูลอุดนะครับเย้ นะครับ ต่อมานะครับ หลวงพ่อเหลือนะครับองค์ที่3มอบให้นะครับหมายเลข37ครับคุณไพโรจน์รักพุทธนะเย้ โอ้โหเก็บไว้ดีๆนะรุ่นนี้ต่อไปนะครับ ช่องเราดังเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหมีค่าทันทีเลยนะ เก็บไว้ดีๆนะจ๊ะ ตัวพี่หนุ่มเองก็จะต้องเก็บไว้นะครับเก็บเฮ้ยมีเก็บหรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย แต่เราต้องมีนะเราต้องมีสักตัวหนึ่งเอาละครับ ต่อไป53ครับคุณอนุจิต วิงชุนนะครับ สุดยอดนะครับ ท่านสุดท้ายของหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกนะครับ หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกนะครับองค์สุดท้ายมอบให้กับคุณ เจนจิราโคตรจันอุดเย้
หมายเลขเท่าไหร่นะครับ
หมายเลข65ครับผม65นะฮะเดี๋ยวจะมอบพร้อมรูปถ่ายด้วยนะครับเอาละครับ มาถึงหลวงปู่เสงนะครับวัดบางนา หลายคนบอกว่าโอ้โหวัดบางนาอยู่ย่านบางนาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่อยู่ในเมืองเลยอยู่กลางเมืองเลยวัดบางนานะฮะ อยู่กลางกรุงเทพเลยนะฮะ นี่ฮะครุฑของท่านนะครับโอ้โหว่ากันว่าสมัยก่อนเนี่ย นะครับระดับผู้นำประเทศเลยนะถึงจะนะฮะได้ไปนะฮะเพราะว่าท่านก็เป็น พระเกจิที่อยู่กลางเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อค้าแม่ขายคนจีนอะไรต่างๆนะครับก็จะขึ้นนะฮะศรัทธาท่านมาก นะฮะแล้วก็จะนำวัตถุมงคลของท่านเนี่ยไปเป็นกำลังใจ นะครับในการค้าขายในการทำงานต่างๆนะครับท่านก็นะฮะก็ประสบความสำเร็จก็เลยมีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะมากมายเลยทีเดียวนะครับเอาละครับหลวงปู่เสงวัดบางนานะครับยันจะเป็นของใครโอ้โหใหม่กิ๊บนะครับ
ห้ารางวัลครับ
มอบเลย 5รางวัลนะครับ นี่ฮะกวนหน่อยกวนหน่อยนะครับ100นะฮะ 97ท่านอยู่ในนี้
ไม่ปนนะ ไม่ปนไม่ปนนะ
อ้าว พร้อมครับผม คุณโอ้โหขึ้นต้นด้วยอาจารย์นะฮะอาจจะเป็นอาจารย์นะครับท่านนี้นะครับหมายเลข78อาจารย์นฤบดินทร์รัชชูวงศ์เย้ ขอบคุณอาจารย์ครับผมที่อุดหนุนนะครับเสื้อของเรานะฮะ เดี๋ยวต่อไปนะครับช่องนะฮะครบ1 ล้าน sub แล้วก็จะมี นะครับแบบนี้อีกนะ เก็บเลยโหย400,000เนาะ400,000 sub ตอนนั้นเราก็ไม่คิดหรอกว่าจะมีคนชอบดูนะครับแล้วก็มีคนติดตามเยอะขนาดนี้ เพราะว่าช่องเราก็ทำแต่เรื่องราว <laughs> มีสาระนะ ส่วนใหญ่แล้วใน YouTube ก็จะทำเรื่องราวสนุกๆกัน <laughs> ช่องของเราก็จะเป็นแนวแบบโอ้โหมีสาระหน่อยนะครับก็ไม่นึกว่าจะมีคนชอบดูนะครับก็โอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็หลายๆคลิปนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับพูดคุยกันก็ดีฮะหลายๆคลิปก็โอ้โหมีถกกัน นะครับเรื่องราวมากมายนะฮะก็ดีฮะเป็นข้อดีว่าเรานำเสนอออกไปคนก็สนใจนะครับแล้วก็พยายามที่จะแชร์ไอเดียแชร์ข้อมูลกันมาก็เป็นเรื่องที่ดีครับ จริงช่องของเราก็เป็นช่องเล็กๆนะครับ เราก็ไม่ได้บอกว่าเราอาจจะ โอ้โหแบบดีที่สุดมีข้อมูลที่ดีที่สุดเฉียบที่สุดอะไรแต่เราก็พยายามหาข้อมูลนะครับให้มากที่สุดแล้วก็ลึกที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพื่อนำเสนอให้กับผู้ชมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาละครับ นะฮะทำงานกันต่อไปนะครับ หมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลข82ครับผมคุณสุรชัยวิริยะมั่นพงศ์ครับผม นี่ฮะ รับไปเลยนะครับ ผ้ายันหลวงพ่อเสงนะครับจากวัดบางนานะครับผม ศึกวัดจะอยู่จักรวรรดินี่เองนะฮะอยู่กลางเมืองเลย <laughs> นะครับ นี่ครับผม มาแล้วนะครับ ท่านต่อไปหมายเลข5นะครับโอ้โหคนนี้แบบซื้อก่อนเลยนะครับ คุณสิริปานสุดครับผม นี่ เบอร์5นะครับรับไปเลยนะครับสาธุนะครับขอให้รวยๆเฮงๆนะครับ นะฮะ อ้าวมาแล้ว คุณ หมายเลข91นะครับคุณอภิวัฒน์เกาะพันครับผม คุณอภิวัฒน์เกาะพันครับโอ้สุดยอดครับผมสุดยอดเลยนะฮะ เอาละครับ ของรางวัลชิ้นสุดท้ายนะฮะชิ้นสุดท้าย โอ้นี่เราก็มอบไปเยอะนะ15รางวัล
ไม่ใช่รางวัล
15รางวัลจากคน97คนก็ถือว่าประมาณ 16% นะ 15% ของจำนวนทั้งหมดนี่แจกเยอะนะช่องเนี้ยนึกดูดิ <laughs> มาแล้วนะฮะ
มาแล้ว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 
เอ้ยสะดุดอีกแล้ว
เออมามาสะดุด
ไม่เป็นไรครับผม
ครับ
มาแล้วนะฮะ
เราสติมัน
มาไหมครับ มาแล้วนะครับเอาละกลับมาแล้วนะครับ ก็มีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับก็อินเทอร์เน็ตช่วงนี้นะครับฝนตกหนัก นะครับก็อาจจะทำให้ช้า หรือว่าจ่ายไม่ได้จ่ายค่าเน็ตก็ไม่รู้ <laughs> นะครับเอาละครับ รางวัลสุดท้ายฮะต้องขอแสดงความยินดีกับหมายเลข34คุณพงศวัสดิ์ถนอมพลกรังครับผม นี่ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับที่ช่วยอุดหนุนนะครับเสื้อหนุ่มคงกระพัน official นะครับผม เราก็นะฮะขายไม่เยอะขาย100 ตัว นะครับก็ ทำเป็นที่ระลึกนะครับให้แฟนๆได้เก็บกันนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า ได้กำไรมาก็ไม่กี่พันบาทนะครับก็เอาไว้เนี่ยฮะ ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับแล้วก็จะได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับแฟนๆก็เก็บเป็นที่ระลึกนะ เดี๋ยววันหลังจัดแฟนคลับ meeting มาเจอกันกินข้าวกันก็ใส่มาเลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยโหเป็นรุ่นแรกเลยหายากเพราะเราจะทำอีกทีก็ ล้าน sub อะครับ ล้าน sub เลยตอนนี้ก็ 500,000 กว่าละนะครับวันนี้ก็เนี่ยดูในนี้ก็ 538,000 นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ ติดตามนะครับจริงๆช่วงแรกๆที่เราทำเราก็ดูตัวเลขนะครับผู้ติดตามแหละว่าเฮ้ยเรามีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่แต่พอทำไปก็เดี๋ยวนี้ไม่ได้ดูตัวเลขแล้วฮะก็คิดแค่ว่าจะทำคอนเทนต์ให้ดีทำคอนเทนต์ให้ดีนะครับเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าจะทำไปเรื่อยๆแหละครับก็ นะฮะ ขอบคุณมากแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะส่งนะฮะพร้อม รูปถ่ายแล้วก็ลายเซ็นนะครับและกิจกรรมต่อไปนะฮะที่เราจะแจกวัตถุมงคลนะครับก็ติดตามนะครับว่าเป็นกิจกรรมอะไรแต่ใกล้ละนะครับเราก็พยายามไปตามหาวัตถุมงคลมาเพื่อมาแจกนะครับให้กับแฟนๆหนุ่มคงกระพัน official อยู่นะครับก็จริงๆแล้วตอนนี้ก็เริ่มมีเยอะมากมายหลายวัดละนะครับแจกของดีนะครับไม่ได้แจกของไม่ดีส่วนใหญ่แล้วผมก็จะ นำมาจากที่วัดนะฮะแน่นอนว่าแท้แน่ๆนะครับแล้วก็จะพยายามหาของที่ดีที่ หายากด้วยนะครับมามอบให้นะครับก็จะเป็นรางวัลใหญ่อันนั้นนะครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะแนะนำเรื่องราวอยากจะส่งเรื่องราวมาก็ส่งมาได้นะครับที่ Line แอดบางอ้อนะครับที่ขึ้นอยู่วิ่งอยู่ตรงหน้าจอเนี้ยส่งมาได้เลยส่ง มาทางนี้ก็จะเข้ามาอยู่ใน Line แอดของกลุ่มเรานะครับแล้วก็สามารถแบบแนะนำเรื่องราวส่งเรื่องหลอนๆที่เคยเจออย่างเช่นเรื่องราว เรื่อง เล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะนำเรื่องราวที่ท่านผู้ชมนั่นแหละไปพบเจอแล้วก็นำมาจินตนาการต่อนำมาแต่งเติมนะฮะให้มีสีสันมากขึ้นแล้วก็นำมาเล่าให้ฟัง นะครับก็จะเป็นประมาณนั้นหรืออยากจะแนะนำเรื่องราวมาถ่ายทำหลวงพ่อนี้วัดนี้หน่อยหรือที่วัดนี้มีเรื่องราวอะไรน่าสนใจแถวบ้านผมนะครับมีศาลเจ้ามีเรื่องนี้มีอะไรน่าสนใจก็ส่งมาเลยนะครับผมก็จะไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับแล้วก็ทำข้อมูลให้ดีที่สุดแล้วก็นำมาทำเป็นคลิปนำเสนอต่อไปแต่เรื่องราวบางเรื่องอ่ะ ที่ส่งมาบางทีเราอาจจะไม่ได้ทำในเร็ววันนะครับเพราะว่าเราก็ต้องหาข้อมูลให้มากที่สุดก่อนนะครับข้อมูลให้น่าเชื่อถือที่สุดก่อนเพราะว่าบางทีบางเรื่องบางราวการส่งมามันก็เป็นแค่เรื่องราวบอกเล่าเป็นเรื่องราวตำนานแบบไม่มี ข้อมูลหรือว่าหลักฐานที่แน่ชัดบางทีเราก็ไม่สามารถทำเป็นคลิปออกมาได้นะครับหรือว่าเรื่องราวบางเรื่องเรามีข้อมูลน้อยข้อมูลไม่เพียงพอเราก็ไม่สามารถทำมาเป็นคลิปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอนิดหนึ่งนะครับหรือบางท่านส่งเรื่องราวมาอยากดูเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้บางทีเราก็ต้องหาข้อมูลให้แน่นนะครับหรือบางทีเราอาจจะยังไปไม่ถึงนะครับผมก็ต้องเดินทางไปนะมันก็บางทีมันทั่วประเทศมันก็ โอ้โห มันก็ไม่ค่อยไหวนะครับมันไกลเราก็จะพยายามทำที่ใกล้ๆก่อนเพราะทุกวันนี้เราก็โหนะครับเราก็ทำคลิปแทบจะทุกวันเหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็ถือเป็นแบบ ไม่ใช่น้อยนะเยอะเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอกิจกรรมต่อไปว่าเราจะ เล่นกันอย่างไรแล้วก็มีอะไรมาแจกบ้างแล้วก็กติกาเป็นอย่างไรนะครับกติกานี้สำคัญนะท่านผู้ชมเราจะต้องตอบใต้คอมเมนต์นี้นะครับจะต้องมีกติกาอย่างไรก็ดูให้จบนะครับสมมติว่ามีคลิปออกมาเนี่ยก็พยายามดูให้จบหรือว่าข้อความเนี่ยก็พยายามอ่านให้ละเอียดนะครับว่าจะต้องเล่นที่ไหนจะต้องตอบอย่างไรนะครับหรือหมดเขตในวันที่เท่าไหร่นะครับสมมุติเราบอกว่าหมดเขตวันที่ 15 มาตอบวันที่ 16เนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะเพราะนั้นเนี่ยก็ดูกติกาให้ชัดเจนนะครับแล้วก็เวลาตอบเนี่ยก็ไม่ต้องตอบเยอะนะครับแบบหมายว่า ตอบทิ้งแบบ100ข้อความอย่างเงี้ย <laughs> นะครับก็จะเหนื่อยพิมพ์อ่ะนะครับเห็นใจ ก็ตอบสักอันหนึ่งก็พอ2อันก็พออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ผมว่าก็มันก็อยู่ที่เวลาที่เราแรนดอมมันก็อยู่ที่ดวงนะเพราะนั้นเราก็จะรูดรูดรูดอย่างเงี้ยบางทีมันก็วิ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหยุดตรงไหนเราก็จะเอาตรงนั้นนะครับเพื่อให้ผู้โชคดีเนี่ยกระจายไปแฟร์ที่สุดนะครับแฟร์กับคนอื่นด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เข้าใจแล้วครับว่าของมันมีจำนวนจำกัดบางทีเราจะแจกเป็นพันๆองค์อย่างเงี้ยก็ไม่ไหวนะครับก็อยากให้ทุกคนได้รับเท่าๆกันเหมือนกันนะครับก็
มีสอบถามมาครับ
ว่า
จะได้รับเสื้อเมื่อไหร่ครับ อยากใส่แล้ว
<laughs> ก็ ประมาณอาทิตย์เนาะ
จะรีบส่ง
จะรีบส่งไปให้นะครับไม่น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จัดเตรียมนะครับแล้วก็ใส่ซองนะครับ แล้วก็ ให้เจ้าหน้าที่นะครับก็น้องที่ออฟฟิศนี่แหละเขาก็ไปส่งให้ที่ ศูนย์จัดส่งนะครับจะเป็นเคอรี่จะเป็นไปรษณีย์อะไรก็ว่าไปก็รอนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่นานครับ
มีสั่งมาจากไต้หวันเลยครับรอสักครู่
โอ้โหถ้าต่างประเทศนี่อาจจะต้องรอนิดนึงเพราะว่าตอนนี้โควิดนะครับระบบการขนส่งมันก็ช้านะครับเหมือนเวลาผมสั่งของจากเมืองนอกเนี่ยโอ้โหกว่าจะมาถึงนานบางที 20-30 วัน
มีเยอรมันด้วยครับ
นะครับ ฮะ
มีเยอรมันด้วย
มีเยอรมันด้วยโอ้โหขอบคุณมากนะครับเยอรมัน ชอบมากเคยไปหลายครั้งนะครับประเทศเยอรมันสวยงามสะอาดเรียบร้อยน่าอยู่มาก นะครับแล้วก็โห อิจฉาเลยนะครับได้อยู่เยอรมันนะครับก็แต่หนาวก็หนาวหนาวมากนะหนาวแบบจี๊ดเลยนะครับหนาวแบบ ปวดหัวเลยเอาละก็ขอบคุณนะครับแฟนคลับจาก ทั่วโลกเลยตอนนี้บางทีส่งเรื่องลี้ลับมาเนี่ยส่งมาจากอเมริกานะ ส่งมาจากแคลิฟอร์เนียนะครับโอ้โหนึกดูดิแบบ โอ้โหแบบแต่เขาก็เจอเรื่องผีเจอเรื่องลี้ลับเนี่ยตั้งแต่อยู่เมืองไทยนะครับเราก็ไปทำงานอาจจะไปใช้ชีวิตไปมีครอบครัวที่นู่นนะครับก็ส่งเรื่องราวมานะครับก็โอ้โหน่ารักมาก นะครับผมก็เอามานะครับทำการบ้านนะครับ มาเขียนต่อมาเล่ามาเรียบเรียงแล้วก็ร้อยเรียงใหม่ ให้ฟังดูเข้าใจง่ายขึ้นสนุกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ส่งมาได้ครับเรื่องราวลี้ลับนะครับ ก็ เราก็ยินดีนะครับแล้วก็แนะนำเรื่องราวได้นะครับแถวบ้านท่านมีอะไรก็ส่งมานะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ติดตามกิจกรรมต่อไปนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในการไลฟ์ครั้งหน้านะครับติดตามหนุ่มคงกระพัน official นะครับก็มีคลิปดีๆให้ดูทุกวันนะครับ 1 ทุ่มตรงเจอกันทุกวันครับผมสวัสดีครับ
ต่อไปนิดนึงต่อไปนิดนึง
ปิ๊ง เอ๊ะอันนี้ปากกา permanent ป่ะ เออใช่ใช่
ปากกาเคมี